สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับผม ที่เชียร์ทีมงานเรานะครับ ก็เป็นทีมโสเจ๊งซาวด์นะครับ หรือโสเจ๊งแก๋วไปแข่งขันในเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ชิงแชมป์ภาคอีสานนะครับ วันแรกนะครับ ไปแบบครอบครัวเลยนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบรถลูกค้าล้วนๆนะครับผมรถลูกค้าล้วนๆลงรุ่นมือใหม่ทุกคันนะครับ ลงรุ่นมือใหม่นะครับ เป็นซับตู้หลังเบาะ 12 นิ้ว ตู้พื้นนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังครับผม วันแรกเราไปแข่งขันสนามร้อยเอ็ดนะครับ ชิงแชมป์ภาคอีสาน ไม่ว่าจะเป็นรถลูกค้าร้านหมูกระทะนะครับอัมพรหมูกระทะนะครับ แล้วก็โซนนะครับกลุ่มขอนแก่นเมืองเลยนะครับ เราทำรถเครื่องเสียงแต่ละคันนะครับ เราทำไปแข่ง ลูกค้าก็ทำไปแบบสเต็ปแบบพร้อมแข่งเลย รถ4ประตูนะครับ ตู้หลังเบาะซับ 12 นิ้วนะครับ ที่เราโดดเด่นหรือเราเก่งเลยในชุดแบบนี้นะครับผม เราไปแข่งในรุ่นระยะ 15 เมตร 10 เมตร 15 เมตร ลงได้ทั้งหมดครับผม ดูนะครับ ก็เป็นผลงานของร้านเราทั้งนั้นนะครับ ทีนี้เราแข่ง SQL แล้วนะครับผม เรามาแข่ง SPL นะครับ เรามาทำสถิตินะครับ ในรถคันเดียวนะครับ แข่งเสียงดีแล้วมาแข่งเสียงดังนะครับ แข่งเสียงดังในตู้หลังเบาะหรือตู้พื้นเรานี่เองนะครับผม ก็1ใน4คันเหมือนกันนะครับผมที่มาแข่งนะครับ แข่งเสียงดีแล้วเราต้องมาวัด dB ด้วยนะครับ ตู้หลังเบาะนะครับ เรายิงอยู่ที่นะครับ ปรับอยู่ที่ 35 เฮิรตซ์เลยนะครับผม ลงต่ำมากๆนะครับ เดี๋ยวบอกว่าปรับขึ้นไป 65 เฮิรตซ์ก็บอกว่าตู้เราทำดังเดี๋ยวเสียงไม่เพราะ ผมก็เลยกดลงมาเลยครับ 35 นะครับ เอาแบบนุ่มๆลึกๆไปเลยนะครับ ถ้าดอกลงต่ำไม่ได้ตุยไปเลยนะครับ เราทำค่าสูงสุดนะครับ ตู้หลังเบาะเรา 12 นิ้วนะครับ 142.9 น่าจะ 95 เลยนะครับผม 112.95 นะครับ เราก็ยังเป็นหนึ่งนะครับของภาคอีสานอยู่นะครับ ในเรื่องตู้หลังเบาะหรือตู้พื้นซับ 12 นิ้วนะครับ ตอนนี้การันตีที่รถลูกค้าทุกคันนะครับ รถร้านไม่มีนะครับ ก็เป็นลงรุ่นมือใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เย็นมาแล้วก็รับรางวัลชนะเลิศกันไปอย่างล้มหลาวนะครับ ลูกค้า happy มากครอบครัวโสเจ๊งแก๋วเรานะครับ นี่ก็คืองานแข่งขันนะครับ เรามาพูดให้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมการที่ยืนฟังนะครับ แล้วเราก็มาวัดนะครับ ค่าเป็นตัวเลขหรือสถิติที่เราตั้งไว้นะครับ ของระดับภาคอีสานนะครับ ตัวนี้รถคันเดียวแข่งได้อยู่นะครับ ที่ผมลงอยู่รถลูกค้าแต่ละคันนะครับ ผมลงคันหนึ่งลงได้อยู่ 5 รุ่นนะครับผม 5 รุ่นนะครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายก็คือมาวัด dB คือค่าความดังของแต่ละรุ่นแต่ละคันนะครับ ตอนนี้เราก็น่าจะ พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ว่าฝีมือของทีมงานเรานะครับ ก็มีประสิทธิภาพในการลงแข่งได้ เอารถลูกค้าที่มาทำสไตล์ไปฟังแล้วก็สามารถลงแข่งได้ ทีนี้กรรมการยืนฟังนะครับ ฟังเพลงเฉพาะบังคับ รู้ได้ไงว่ามันเสียงดังนะครับ เราก็มาวัด dB นะครับ วัดความดังนะครับ เป็นสถิติของทีมงานนะครับ โสเจ๊งแจ๋วนะครับ ขึ้นมานะครับ นี่ก็คือข้อพิสูจน์นะครับของนักแข่งทุกคนนะครับ ก็จะได้หลับได้นอนก็จะลงแข่งเยินตากลงตากแดดกันไปนะครับ การแข่งนะครับ ไม่หมูนะครับ ไม่หมูนะครับ ใครบอกว่างานแข่งก็งั้นๆนะครับ ไม่หมูนะครับ เราจะพัฒนาฝีมือเราได้ยังไง ถ้าเราไม่พิสูจน์ฝีมือของตัวเราเองนะครับ บางคนก็บอกว่าไม่แข่งงานก็เยอะนะครับ ไม่เอาแบบนั้นนะครับผม นี่คือเรามีข้อพิสูจน์ หลักพิสูจน์บอกว่าแล้วนี่คือคำว่าที่หนึ่งของภาคอีสาน ที่นี่ต้องเป็นโสเจ๊งแจ๋วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานนะครับ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแข่งงานหน้าร้านนะครับ ก็ฝากผลงานโสเจ๊งแจ๋วด้วยครับ ขอบคุณมากครับ